นี่คือภูเขาของพระเจ้า ฉันอยากให้ชื่อว่า ภูเขาซีโอน หรือภูเขาโฮเรบ แต่ว่าจริงๆแล้วภูเขานั้นอยู่ที่ประเทศอิสราเอล คุณเคยได้ยินเรื่องราวของ โจเซฟไหมคะ ฉันจะเล่าให้ฟัง โจเซฟนะคะ มีพี่น้อง 12 คน โจเซฟเป็นลูกของราเชล ซึ่งพ่อของโยเซฟนะคะ จะรักโยเซฟ มากกว่าพี่น้องคนอื่นๆ เนื่องจากว่า ครั้งแรก พ่อของเขาจะแต่งงานกับแม่ของเขา แต่ ลาบันซึ่งเป็นพ่อตา ก็ได้ยกลูกสาวคนโตให้กับเขาก่อน เนื่องจากว่าเป็นธรรมเนียมยิวนะคะ ลูกสาวคนโตแต่งงานก่อนลูกสาวคนเล็ก เพราะฉะนั้นยาโคบต้องทำงานหลายปีนะคะ เพื่อจะได้ เลอาซึ่งเป็นพี่สาวของราเชล และ ยาโคบอดทนทำงานอีกหลายปี เพื่อจะได้ราเชลนะคะ เรื่องของ โจเซฟสอนอะไรเราอะคะ หากพ่อแม่มีลูกไม่ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่เหมือนครอบครัวโยเซฟมี 12 คนนะคะ เนื่องจากว่าราเชลมีลูก 2 คนและ เลอาก็มีลูกและคนรับใช้ของเลอาและคนรับใช้ของราเชลก็ให้ คนรับใช้แก่สามีตัวเอง เพราะฉะนั้น มีภรรยา 4 คนจึงมีลูก 12 คนนะคะ และก็เกิดความวุ่นวายในครอบครัวขึ้น เนื่องจากโยเซฟเป็นคนที่ฉลาดมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด แต่บางครั้งเขาก็คุยตรงไปตรงมาเกินไปจนกระทั่งทำให้พี่ชายโกรธเขา และเมื่อพ่อให้เสื้อคลุมที่ดีที่สุดกับเขา พี่ชายก็ยิ่งอิจฉาเขาและโกรธเขามากมาย มีอยู่วันหนึ่งเขาไปดูว่าพี่ชาย พาแกะไปเลี้ยงที่ไหน และที่นั่นก็คือ ไม่มีน้ำเป็นบ่อ แล้วพี่ชายก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งเพื่อเลี้ยงแกะนะคะ เมื่อเขาไปถึงเขา ก็เลยถามพี่ชายว่าทำไมมาที่นี่ แล้วพี่เขาก็บอกว่าที่นั่นไม่มีน้ำจึงย้ายมาที่นี่ แล้วเขาก็เลยเอา บางอย่างที่ตักน้ำนะคะ เช็คลงไปข้างล่าง แล้วก็สัมผัสได้ว่าข้างล่างมีความชื้นอยู่ที่ก้นถัง เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าถ้าขุด มันก็จะมีน้ำ ก็เหมือนกับบ่อนะคะ เวลาหน้าแล้งมันก็มีความ น้ำลดลงแต่ข้างใต้ต้องขุดน้ำเพิ่มนะคะ และพี่ๆเขาก็จับโยเซฟ โยนลงไปในบ่อนั้น แต่มีพี่ชายคนหนึ่งบอกว่าไม่ต้องฆ่าโยเซฟหรอก ขายโยเซฟไปเป็นทาส แล้วก็มีคนเดินผ่านมา แล้วก็เลยซื้อโยเซฟไปเป็นทาส และชีวิตของโยเซฟก็เป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำในชีวิตของเขา เขาไปเป็นทาสก็จริง แต่เมื่อ เขาอยู่ในคุก เขาก็ได้เจอกับ ผู้ที่เชิญจอกของพระราชา และทำขนมปังถวายแก่พระราชาสองคน และ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาก็ได้ ออกจากคุกเพราะสติปัญญาของเขา เขาก็ได้ไปอยู่บ้าน ของ ผู้รับใช้ของฟาโรห์นะคะ แต่ว่าเขาก็โดนการทดลองโดยภรรยาของเจ้าของบ้านนั้น แต่โยเซฟเป็นผู้ชอบธรรม เขาก็วิ่งหนีทั้งที่ผ้าหลุดไป เพราะฉะนั้นนางก็บอกว่าโจเซฟจะทำร้ายเขา และโจเซฟก็ติดคุกอีกครั้งนึง แต่ว่าโจเซฟก็ยังซื่อสัตย์ นะคะ เพราะฉะนั้น หลังจากนั้น โจเซฟผ่านความยากลำบากหลายๆครั้งหลายๆครา และจนกระทั่งโจเซฟ มีอยู่ครั้งหนึ่งพระ กษัตริย์อียิปต์นะคะ ก็คือฟาโรห์ฝันบางอย่าง แต่เขาไม่สามารถแปลความฝันได้ หรือข้าราชการก็ไม่สามารถตอบได้ แต่มีผู้รับใช้ของพระราชาที่เชิญ จอกเสวยของพระราชาก็บอกว่ามีชายคนหนึ่งที่สติปัญญาเฉียบฉลาด เนื่องจากเขาเชื่อในพระเจ้าชื่อโยเซฟ เพราะฉะนั้นฟาโรห์จึงให้ไปเชิญโจเซฟมา และหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำนายฝันว่าจะเกิดการกันดารอุดมสมบูรณ์ 7 ปี การกันดารอาหาร 7 ปี เพราะฉะนั้นโยเซฟก็ทำนายฝันอย่างถูกต้อง และเพราะฉะนั้นกษัตริย์ฟาโรห์จึงให้โยเซฟนะคะ จึงให้โยเซฟเป็น ผู้ดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างในอียิปต์แทนฟาโรห์เลยนะคะ ก็เหมือนกับ ถ้าในยุคปัจจุบันก็คงเหมือนกับประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีของบางประเทศอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วจนกระทั่งเกิดการกันดารอาหารมากมายนะคะ โจเซฟก็ ครอบครัวของโยเซฟก็มาซื้ออาหารนะคะ แล้วเขาก็เห็นพี่ชายแล้วเขาก็จำได้นะคะ แล้วก็มันก็มีเรื่องราวอีกอะค่ะ จนกระทั่ง โจเซฟจับตัวน้องชายคนเล็กไว้ เพราะว่าเขาเอาจอก ใส่ในถุงอาหารนะคะ แล้วก็พี่ชายบอกว่าไม่ได้หรอก น้องคนนี้เป็นที่รักของพ่อ ถ้าน้องคนนี้หายไปอีกคนหนึ่งพ่อคงจะเสียใจมาก เพราะก่อนหน้านี้พ่อได้สูญเสีย ลูกชายไปหนึ่งคนแล้ว ไม่นั้นพ่อไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ โจเซฟก็ถามตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จนกระทั่งโยเซฟก็เปิดเผยตัวเองกับพี่ชายว่าตัวเองคือโจเซฟที่พี่ชายขายมาที่อียิปต์ และเขาก็ให้อาหารและหลายสิ่งที่จำเป็นนะคะ ไปให้พ่อแล้วก็รับพ่อและครอบครัวทุกคนมาที่อียิปต์นะคะ และก็เขาใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์นะคะ อยู่ที่นี่นานมาก และครอบครัวของโจเซฟก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้เรียบง่ายนะคะ เพราะว่าโจเซฟอยู่ที่อียิปต์โจเซฟก็แต่งงานกับ เชื้อสายของอียิปต์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วชาวอิสราเอลนะคะ จะแต่งงานเฉพาะกับอิสราเอลเท่านั้นจะไม่แต่งงานกับเชื้อชาติอื่นนะคะ แต่ เนื่องจาก จริงๆแล้วพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ ด้วยความบริสุทธิ์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ครั้งแรกคืออาดัมกับอีฟนะคะ แต่อาดัมกับอีฟ ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะกินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว แล้วก็ทำให้ความบาปเกิดขึ้น แล้วก็คาอินลูกชายของเขาฆ่าอาเบลน้องชายของเขาตาย แล้วก็มีหลายอย่างความบาปเกิดขึ้นมากมาย และพระเจ้าก็ล้างโลกนี้นะคะ โดยเลือกครอบครัวโนอาห์เข้าไปในเรือและให้สร้างเรือ หลังจากนั้นพระเจ้าก็ทำลายโลกด้วยน้ำท่วม และหลังจากนั้นพระเจ้าสัญญาว่าจะไม่ให้น้ำท่วมอีกโดยให้มีรุ้งนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ มนุษย์ก็เริ่มทำบาปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากครอบครัวโนอาห์ก็เริ่มกระจายไปทั่วโลกนี้ แล้วก็มนุษย์สร้างหอบาเบลนะคะ พวกเขาอยากสร้างหอบาเบลให้ถึงฟ้าสวรรค์นะคะ แต่พระเจ้าคิดว่าถ้ามนุษย์ใช้ภาษาเดียวกันมนุษย์สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทำลายหอบาเบลและทำให้ภาษาของมนุษย์กระจัดกระจายหลายๆภาษานะคะ และมนุษย์ก็กระจายไปทั่วโลกนี้นะคะ แล้วก็แต่มนุษย์ก็ยังไม่หยุดทำบาปนะคะ ครั้งแรกพระเจ้าส่งน้ำมาและสัญญาโดยให้รุ้งจะไม่ทำลายโลกโดยน้ำแต่ ครั้งแรกพระเจ้ามาในโลกนี้นะคะ ก็คือโดยหญิงพรหมจารีที่ชื่อมารีนะคะ หลังจากนั้นพระเยซู 33 ปีนะคะ พระเยซูโดนตรึงที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของมนุษย์นะคะ ทั้งที่พระองค์ยังไม่ได้มีความบาปใดๆ และพระเจ้าทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หลังจากฟื้นจากความตายหลังจากเสียชีวิตบนไม้กางเขน3วันนะคะ แล้วฟื้นขึ้นมาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง และพระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศจะมีชีวิตนิรันดร์นะคะ และพระเจ้าจะกลับมาอีกครั้งเพื่อพิพากษาโลกนี้ การกลับมาอีกครั้งของพระเจ้าเพื่อพิพากษาโลก พระเจ้าทรงส่งผู้รับใช้ของพระเจ้าไปทั่วโลกนี้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ผู้ใดที่เชื่อและละทิ้งจากรูปเคารพหรือความบาป หรือสิ่งที่ตัวเองทำให้พระเจ้าเสียใจนะคะ พระเจ้าก็ให้อภัยผู้นั้น ถึงแม้ว่าคนนั้นเชื่อพระเจ้าอาจจะทำผิดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแต่พระเจ้าก็ให้อภัยถ้าคนนั้นกลับใจอย่างแท้จริง ทำไมฉันคุยเรื่องครั้งแรกพระเจ้าให้น้ำท่วมโลก ครั้งที่สองด้วยไฟนะคะ เพราะในพระคัมภีร์ในวิวรณ์กล่าวไว้ว่าด้วยไฟนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เชื่อนะคะต้องอธิษฐานกับพระเจ้าและรักษาความเชื่ออย่างแท้จริง เพราะมิฉะนั้นนะคะ เวลาที่พระเจ้ากลับมานะคะ เกิดสงครามการอาหารหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย เกิดขึ้นมนุษย์มีความเกลียดชังนะคะ ความรักพระเจ้าน้อยลงรักซึ่งกันและกันก็น้อยลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าว่าให้พระเจ้ารับเราไปก่อนที่พระเจ้าจะลงโทษโลกนี้นะคะ หรือเรียกว่า capture นะคะ capture ก็คือการที่รับไปทันทีทันใดนะคะ เหมือนอย่างที่เราเคยดูหนังนั้น capture แบบนั้นเลยค่ะ ก่อนที่จะลงโทษพระเจ้าก็ ทรงเตือนก่อน ก็เหมือนครั้งแรกสมัยก่อนพระเจ้าก่อนที่จะลงโทษโสโดมและโกโมรานะคะ เป็นเมืองที่มีความบาปผิดทางเพศ LGBTQ หรือหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นเมืองที่ไม่สะอาด พระเจ้าก็ได้คุยกับอับราฮัมก่อนนะคะ และอับราฮัมก็รักโลทนะคะ ไป ไปเตือนโลดไปบอกโลด หมายถึงว่า พระเจ้าก็เจอกับโลดพระเจ้าก็เตือนโลดแต่โลดยังรักโสโดมและโกโมราและภรรยาก็กลายเป็นเสาเกลือนะคะเพราะว่าเขารักที่นั่น และก็ตอนนั้นนะคะจริงๆแล้ว โลดนะคะอยู่กับอับราฮัมก็คือเป็นหลานสมัยนั้น อับราฮัมยังไม่มีลูกนะคะเพราะเขาคิดว่าอายุมากแล้วก็ไม่ลูกแต่พระเจ้าให้ลูกกับเขาคืออิสอัคนะคะ และ ก็คืออับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อมีลูกคืออิสอัค และอิสอัคมีลูกก็คือเอสาวกับยาโคบนะคะแล้วก็ ยาโคบก็มีลูกรุ่นต่อๆมานะคะเป็น บิดาแห่งความเชื่อก็คือมีความเชื่อนะคะ ส่วนโลด นั้นเลือกที่นั่นเพราะฉะนั้นภรรยาจึงกลายเป็นเสาเกลือเพราะเขารัก พระเจ้าบอกแล้วว่าให้วิ่งหนีไปให้เร็วแต่เขาหันกลับเพราะฉะนั้นภรรยากลายเป็นเสาเกลือแต่โลดรอดชีวิตได้ เรื่องนี้สอนอะไรอะคะสอนว่ามนุษย์ถ้าไม่หยุดทำบาปพระเจ้าจะลงโทษมนุษย์อาจคิดว่าทำบาปแล้วคงไม่โดนลงโทษหรอกไม่จริงค่ะในเวลาของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรง กริ้วช้าและก็ทรงมีความยุติธรรมและก็มีความชอบธรรม ไม่เหมือนกับมนุษย์การลงโทษของพระเจ้าถูกต้องและชัดเจน ในโลกนี้เราอาจจะเจอหลายๆคนนะคะซึ่ง ความเชื่อ ความคิดทัศนคติทางการเมืองอาจจะแตกต่างกับเราเราต้องมีจุดยืนยังไงคะเราก็มีจุดยืนในเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเลือกในสิ่งที่ตามน้ำพระทัยพระเจ้าเลือกในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำและเราเป็น และเรามองที่พระเจ้าไม่ต้องมองที่คนบาปหรือคนอธรรม เพราะถ้าเรามองที่คนบาปหรือคนอธรรมจะทำให้เรามีความโกรธและคิดว่าทำไมไม่ยุติธรรมนะแต่ถ้าเรามองที่พระเจ้าเราคิดว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมให้หลายๆสิ่งหลายๆสถานการณ์เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพื่อพระเจ้าอยากจะสอนบางสิ่งบางอย่างกับเรา จริงๆ16 ปีไม่ใช่16 ปีสิ16 ปีที่แม่จากไปใช่16 ปีแล้วก็6 ปีแห่งความยากมาก จริงๆแล้วฉันก็อายุ43 ปีทำไมฉันจึงคุยเรื่องนี้43 ปีเราก็มีชีวิตอยู่ ครึ่งหนึ่งของชีวิตของเราเติบโตที่นี่เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างใน โลกนี้ในประเทศไทยนี้ทั้งการเมือง ชุมชนสังคมผู้นำหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้อง สิ่งที่เราทำได้หรอทำยังไงเลือกผู้นำที่ดี มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม และเราเองก็ต้องตรวจสอบตัวเราด้วยว่าเราเป็นคนอย่างไร เรามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้คือตัวเรา เราอธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อผู้นำ เผื่อประเทศ เผื่อกษัตริย์เผื่อทุกๆประเทศในโลกนี้เผื่ออาเซียนเผื่อประเทศไทยเผื่อทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกจังหวัดทุกอำเภอทำไมเราต้องอธิษฐานเผื่อเพราะเมื่อเราอธิษฐานเผื่อพระเจ้า ที่เราเชื่อและไว้วางใจทรงฟังคำอธิษฐานของเราและทรงตอบคำอธิษฐานของเรา ฉันเรียนรู้จากพ่อของฉันว่าการทำงานหนัก การขยันเพื่อครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น จริงๆแล้วพ่อมี7คนพี่น้อง แต่ ปู่ก็มีเศรษฐกิจที่ดีมาก แต่ว่าการใช้ชีวิตอาจจะเลือกผิด ใช้ชีวิต แบบไม่ค่อยได้ใช้เวลากับลูกกับหลาน เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าบางคนร่ำรวย แต่ก็ใช้ชีวิตที่น่าสงสาร ถึงแม้ว่าบางคนยากจน แต่ครอบครัวก็รักกันดี สิ่งนี้เป็นพาราดอก พาราดอกแปลว่าตรงกันข้ามกันขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นพ่ออยากแต่งงานกับแม่ เพราะฉะนั้นพ่อจึงไม่ได้เอาเงินแม้แต่บาทเดียวจากคุณปู่มาในการใช้งานแต่งงานกับแม่ พ่อก็ไปยืมจากลุงคนหนึ่งที่อยู่แถวนาเตย ลุงคนนั้นก็ให้พ่อยืมมา แล้วพ่อก็ มาบุกเบิกที่นี่ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับแม่ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่แม่ ก็มีความสุข หมายถึงว่าทำงานขยันด้วยกันทุกวันเหนื่อยร่างกาย แต่ว่าก็มีความสุขหมายความว่าถ้าบางคนพ่อตาหรือแม่ยายนะคะ ไม่ชอบเราวิธีที่ดีที่สุด ป้องกันความขัดแย้งคืออยู่ห่างจากพ่อตาหรือแม่ยาย เป็นสิ่งที่ดีที่สุด คือเราต้อง ปลูกบ้านสำหรับครอบครัวตัวเราเอง และก็ดูแลครอบครัวตัวเอง โดยที่พ่อแม่ไม่ก้าวก่ายเข้ามาในวุ่นวายในครอบครัวของเรา เพราะว่าบางครอบครัว พ่อแม่อาจจะชอบเข้ามาก้าวก่ายในครอบครัว มันทำให้เกิดความยุ่งยากต่อลูกต่อหลาน และต่อภรรยาหรือสามี ถ้าบางคนอาจจะอวยพรหน่อย พ่อตารักแม่ยายรัก พ่อตา สามี แม่ยายสามีหรือพ่อตารัก คืออวยพรมากๆคนนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนทุกครอบครัว เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทย วันนี้ทำไมฉันคุยนาน เพราะฉันคิดว่าประเทศไทยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญจริงๆประเทศไทยมีหลายๆคนที่เรียนจบปริญญาตรี บางคนเรียนจบปริญญาโทหรือด็อกเตอร์ แต่ทำไมหลายๆคนจึงเบื่อหน่ายกับการเมืองไทย การเมืองไทยนะคะ เป็นการปกครองโดยระบบประชาธิปไตยก็จริง แต่เป็นการปกครองแบบระบบครึ่งใบ ครึ่งใบหมายถึงว่าประชาธิปไตยครึ่งใบ แบบกึ่งๆคอมมิวนิสต์ครึ่งใบ และแบบกึ่งๆอื่นอีก ซึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อนประเทศไทยปกครองแบบระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ กษัตริย์มีสิทธิอำนาจเด็ดขาดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตลอดนะคะ สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลิกทาสนะคะ แล้วก็ ส่งบุตรหลานหรือข้าราชการหลายคนไปต่างประเทศมากขึ้นเพื่อเห็นการปกครองของประเทศ อย่างเช่นการปกครองของอังกฤษและอเมริกาจะมีความแตกต่างกันนะคะ การปกครองของประเทศอังกฤษจะปกครองคล้ายๆประเทศไทยก็คือมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่มีนายกรัฐมนตรี ซึ่งแตกต่างจากประเทศอเมริกา ซึ่งอเมริกาปกครองแบบประธานาธิบดีนะคะ ซึ่งไม่มีกษัตริย์ ซึ่งจริงๆแล้วการปกครองทั้งสองอย่างนะคะ มีข้อดีและข้อเสียเราต้องมาเปรียบเทียบนะคะ จริงๆแล้วในพระคัมภีร์ก็สมัยพระคัมภีร์เดิมนะคะ จริงๆแล้วพระเจ้าทรงปกครองอิสราเอล แต่ตอนนั้น อิสราเอลเห็นประเทศอื่นนะคะ มีกษัตริย์เขาก็อยากมีกษัตริย์กษัตริย์องค์แรกก็คือเขาขอแต่งตั้งพระเจ้าเลือกซาอูลนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นดาวิดซาโลมอนนะคะ ซาโลมอนเป็นกษัตริย์ที่เฉลียวฉลาดและ มั่งคั่งร่ำรวยที่สุด และก็มีอาณาเขตที่ดีที่สุด แต่หลังจากนั้นกษัตริย์ก็แตกแยกเป็น 12แตกแยกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำไม เราเรียนรู้อะไรจากพระคัมภีร์ หมายความว่ากษัตริย์ที่แท้จริงของเราคือพระเจ้า ถ้าเราให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่ง ประเทศก็มีความสงบสุข ถ้าเราทุกตำแหน่งทุกหัวหน้าของเรา ถ้าเราให้เกียรติประเทศก็มีความสงบสุข แต่ปัญหาประเทศไทยก็คือไม่ให้เกียรติ กษัตริย์หรือผู้นำ และพยายามล้มล้างโดยกลุ่มทุนนิยมนะคะ กลุ่มทุนนิยมก็มีหลายกลุ่มนะคะ ไม่ต้องบอกว่าสีอะไร ทุกคนรู้จัก ประเทศไทยก็มีทั้งสีเหลือง สีเขียว สีแดง หรือสีส้ม หรือสีอื่นๆ หรือ7สีนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ทุกคนต้องการเห็นประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่ดีขึ้น เพื่อประชาชนที่แท้จริง แต่ถ้าเราเลือกนายทุนเข้าไปนะคะ นายทุนไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นเกษตรกร คุณเป็นครู คุณเป็นข้าราชการ หรือคุณเป็นใคร เขาต้องการเพียงแค่กำไร ซึ่ง การบริหารประเทศแบบนั้นไม่ดีสำหรับประเทศไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกสี่ภาคนะคะทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าว ทำนา ทำไร่ ทำสวน คุณจะเอาระบบอุตสาหกรรมหรือระบบอะไรของคุณมาใช้กับประเทศไทยมันไม่ถูกต้อง คุณต้องถามประชาชนก่อนว่าประชาชนต้องการอะไร และสิ่งสำคัญคือคุณต้องรักษารากเหง้าของคุณ บรรพบุรุษของคุณทำอะไร โอเค คุณมีความรู้คุณเรียน คุณอาจจะเป็นอย่างอื่นได้ มันก็เป็นสิทธิของคุณ แต่สิ่งสำคัญคุณ ถ้าสมมติว่ามีวิศวกรทั้งหมดในประเทศไทย แล้วใครปลูกข้าวล่ะ ใครทำสวนผลไม้ล่ะ จริงไหม คุณคิดว่าจริงไหม ถ้าสมมติว่าคุณชอบเกษตร คุณก็สามารถเป็น Young Smart Farmer ได้ เรียนรู้ระบบ แล้วก็ทำให้มันเกิดผล และก็ปลูกผักเช่นเป็นออร์แกนิก หรือไม่เป็นสวนเกษตรผสม หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าสวนผสมเรียกว่าวนเกษตรนะคะ ผสมหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในสวน แล้วก็เป็นหมู่บ้านโคกหนองนาโมเดล อันนี้นี่บางพื้นที่ก็ทำได้ บางพื้นที่อาจจะทำไม่ได้ และก็มันจะมีผักออร์แกนิกนะคะ ผักออร์แกนิก แล้วก็เกษตรอินทรีย์นะคะ ซึ่งไม่ใช้สารเคมีใดๆ คุณอยากซื้อผักที่มีสารเคมีปนเปื้อน หรือคุณอยากซื้อผักจาก ออร์แกนิก หรือเกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งราคาอาจจะต่างกัน เพราะว่าไม่ใช่สารเคมีใดๆนะคะ ผลผลิตอาจจะน้อยกว่าที่ใช้สารเคมี แต่ปลอดภัยกับคุณและร่างกายมากกว่า ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ ฉัน สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอาสาเพื่อประเทศไทยได้ สิ่งอะไรที่คุณทำได้เพื่อประเทศไทยคุณทำค่ะ คุณทำ คุณไม่ต้องรอเวลา คุณไม่ต้องรอคุณรวยแล้วคุณทำ คุณทำตอนนี้เลย ทำไมฉันบอกคุณอย่างนี้ เพราะว่าในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี คุณก็เลือกกลุ่มและคุณก็ ตรงไปเลยค่ะ ในโลกนี้จริงๆมันก็มี3สีนะคะ สีดำ สีขาว และก็สีเทา บางครั้งเราอาจจะเหมือนสีดำ บางครั้งเราอาจจะเหมือนสีเทา บางครั้งเราอาจจะเหมือนสีขาว แต่ฉันคิดว่าถ้าคุณรู้ว่าตัวคุณอาจเคยเป็นสีดำมาก่อน หรืออาจเป็นสีเทามาก่อน คุณก็สามารถเป็นสีขาวได้ โดยการกลับใจใหม่นะคะ กลับใจแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ทำเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ตามคนที่ไม่ดีนะคะ เรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี่ฉันคิดว่าคนพังงาคงจะไม่รับอะค่ะ เพราะคิดว่า ถ้าเรารักประเทศเราจะไม่รับเงินดิจิทัล เพราะเงินนี้นะคะ คุณเอาไปลงทุนแล้ว คุณเอาแค่เศษเงินมาให้ประชาชน คุณซื้อใจคนไม่ได้ โดยเฉพาะคนใต้ คนพังงา ไม่รับเงินของคุณ เพราะเราคิดว่าคุณกำลังทำลายประเทศไทยของเรา เรารู้ว่าคุณทำอะไร ถ้าคุณทำสิ่งถูกต้องเราสนับสนุน แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราไม่สนับสนุน และเราไม่ได้เลือกคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรี เราปรารถนาที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คนที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆ ไม่ใช่มาจากการซื้อเสียง ไม่ใช่มาจากการ ที่คุณเป็นหุ่นเชิดของคนบางคนที่อยู่เบื้องหลังคุณ คนที่ มีอำนาจ คนที่มีเงิน แต่อย่าลืมว่าคุณก็มีวันหมดอายุ ไม่เกิน 60 หรือ 70 หรือ 80 ปี คุณก็จบ ระบบของคุณก็จะล่มสลาย ถ้าคุณไม่ได้ทำเพื่อประเทศจริงๆ พอทอนะคะ ต้องทำด้วยหัวใจ ทททก็ต้องทำด้วยหัวใจ ปชทุกที่ก็ต้องทำด้วยหัวใจ ฉันชอบสีฟ้าและสีขาว อนาคตอาจจะชอบสีอื่นก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันชอบสีฟ้าและสีขาว เพราะทำไมเหรอคะ สีฟ้าหมายถึงท้องฟ้า สีฟ้าหมายถึงท้องฟ้าหรือทะเล สีขาวหมายถึงท้องฟ้า คนไทยหลายล้านคนมองดูคุณอยู่นะคะ คุณทำอะไร คุณอยู่ให้ครบ4 ปี ถ้าคุณบริหารดี แต่ถ้าคุณบริหารไม่ดี เดือนนี้คุณอาจจะอยู่ไม่ครบเทอมก็ได้นะคะ ก็เหมือนเปิดเทอมอะค่ะ เปิดเทอมมันมี1 ปี 6 เดือน ครึ่งเทอม เทอม2 6 ปี 6 เดือน ฝากไว้ให้คิดนะคะ คนพังงาจะเลือกอะไร ทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับไหนนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต.นายอำเภอ ผู้ว่า หรือสสหรือสวนะคะ คิดก่อนที่จะเลือก เลือกคนที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อประเทศของเราจะพัฒนา ฝากไว้ให้คิดแค่นี้ขอบคุณค่ะ